ครับ สวัสดีครับ นี่คือเพจของหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตานะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากเรื่องราวดีๆของคุณยายนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ได้ไปสัญจรที่ร้านของคุณโบคุณบิวที่นครปฐมนะครับ มีคุณยายท่านหนึ่งนะครับ ได้เดินทางมาสักนะครับ ซึ่งตัวของคุณยายเองนะครับ เป็นคนที่แนะนำให้กับหลานนะครับ หลานสาวให้มาสักลายมือเศรษฐีกับหมอปุญนะครับ ซึ่งคุณยายก็เขาเรียกเหมือนเชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นเขาเรียกว่าเหมือนพอหลานให้ดูนะครับ หลานให้ดูเพจนะครับ ได้ศึกษาได้เห็นเพจนะครับ ก็คุณยายก็บอกหลานเลยว่าจะรออะไรนะครับ ไปสักได้เลยนะครับ จึงได้เดินทางมานะครับ เมื่อวานนี้นะครับ คุณยายก็เก่งมากๆครับ อายุวัย 86 ปีนะครับ สวดมนต์ทุกวันครับ สวดมนต์ทุกวัน คุณยายบอกว่าถึงขนาดว่าหลับไปแล้วเนี่ย รู้สึกตัวขึ้นนะครับ คุณยายก็มาสวดมนต์ วันนี้ก็จงเชื่อมั่นนะครับ ใครได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ถึงคุณยายจะอายุเยอะนะครับ ยังต้องการเขาเรียกว่ามันจัดปัจจัยสี่นะครับ ความสุขในชีวิตนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้นะครับ ให้กับหลายๆคนที่กำลังติดตามและรู้สึกว่าลังเลกับชีวิตนะครับ